สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน พบกับห้องเรียนครูสุปราณีอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้กับกิจกรรมสนุกหรรษามาตราตัวสะกด ซึ่งมาตราที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ มาตราแม่เกยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้ว มาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ มาตราแม่เกย คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ กล้วย เนย หอย เด็กๆสังเกตตัวยอยักษ์นะคะ จะอยู่ข้างหลังคำ คือคำที่อยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเองค่ะ คำต่อไป ควาย เรามารู้จักคำในมาตราแม่เกยกันค่ะ กระต่าย ใบเตย ไฟฉาย จดหมาย สร้อย ปุยฝ้าย บัวลอย เลื่อย กรวย ถ้วย ทีนี้เรามาฝึกอ่านสะกดคำในมาตราแม่เกยกันต่อนะคะ ยาย สะกดว่า ยออายอ ยาย หอย สะกดว่า หออยอ หอย ร้อย สะกดว่า รออยอ รอย ไม้โท ร้อย ถ้วย สะกดว่า ถออวยอถวย ไม้โท ถ้วย ใบเตย สะกดว่า บอไอใบ ตอเอยอเตย ใบเตย บัวลอย สะกดว่า บออัวบัว ลออยอ ลอย บัวลอย กระต่าย สะกดว่า กรออะกระ ตออายอตาย ไม้เอกตาย กระต่าย เรามาฝึกอ่านคำในมาตราแม่เกยกันค่ะ เด็กๆมาฝึกอ่านพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ คำแรก อาย สาย คุย ลุย ขโมย คำต่อไปค่ะ เนย เก่งมากเลยค่ะ ป่วย ช่วย ร้อย ควาย อธิบาย เหนื่อย เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆลองฝึกอ่านคำในมาตราแม่เกยนะคะ คำแรก เก่งมากเลยค่ะ อ่านว่าใบเตย ม้าลาย คุณยาย คำนี้อ่านว่าอย่างไรนะคะ อืม เก่งมากเลย กระต่าย ว่ายน้ำ ชมเชย บัวลอย โวยวาย กระหาย คนร้าย ปุยฝ้าย เรียบร้อย เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ ส่วนบทเรียนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากเด็กๆติดตามกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ